สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา วันนี้มาชมสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กันนะครับ เป็นพระที่ ยังสวยงามอยู่นะครับ สภาพเดิมเกือบ 100% นะครับ อย่างนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ จะตีเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ บางคนก็มองแวบนะตีเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ แต่นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับผม ก็จะให้ดูภาพโดยรวมไปก่อนนะครับ ดูโดย ภาพโดยรวมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชม นะครับ ก็อยู่ประมาณ4นาทีนิดๆนะครับ4นาทีนิดๆนะครับ ผมจะลงไว้ ส่งไฟไม่ได้นะครับ ต่อไฟใหญ่ไปก็ส่งไม่ได้นะครับ ความจำเยอะนะครับ ถ้าถ่ายเครื่องนี้แล้วแชร์เครื่องนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณ8นาทีขั้นต่ำนะครับ แต่อย่างนี้ผมจะ อัดคลิปลงประมาณ4นาทีนิดๆนะครับ ก็สมเด็จนะครับกับการดูพระนะครับ ก็จะไปไวหน่อยนะครับ ใครดูนงดูชอบดูสนใจก็ทักมานะครับ วันนี้ได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ผมไม่อยากให้ดูกระเป๋าที่เอามานะครับ พระมีเป็นพันองค์นะครับ มีเป็นพันองค์นะครับ เลือกได้แค่2องค์นะครับ เลือกได้แค่2องค์ ได้เลือกได้ที่เราชอบนะครับ กันนี้คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ แวบแรกผมก็ดูเป็นเส้นได้นะครับ ดูเป็นเส้นได้นะครับ มาพิจารณาทีนี้พิมพ์ใหญ่แน่นอนนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่แน่นอนนะครับ เป็นพระที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมแล้วกันนะครับ ลงกล้องให้ชมนะครับ ก็ ถ้าลงกล้องส่องพระก็จะเห็นรายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ เห็นรายละเอียดดีหน่อยนะครับ พระบางขุนพรหมจะเป็นพระที่แก่ปูนนะครับ บางองค์เนื้อจะแข็งๆนะครับ ดูแข็งๆถ้าสภาพผ่านการใช้ผิวเปิดนะครับ เนื้อก็จะเน่าๆนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นี่คือคาบกุนะครับ คาบกุนะครับ คาบกุจะเป็นเขาเรียกว่า ผมก็เรียกไม่ถูกนะ เรียกเป็นเวิร์นเป็นเวิร์น ภาษาไทยเขาเรียกยังไงก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็สรุปแล้วก็ต้องคนที่เข้าใจนะครับ ดูพอเป็นพอมีความรู้พื้นฐานนะครับ บางคนก็ดูเก๊ได้ บางคนก็ดูแท้ได้ อยู่ที่ความรู้ของใครนะครับ ที่ผมลงเนี่ยก็ผมซื้อมานะครับ ผมซื้อมานะครับ ก็ลงเพื่อจำหน่ายนะครับ ใครชอบก็ทักหลังไมค์มาคุยราคานะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผม ราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ ซื้อขายพระหยิบกล้องส่อง ชอบถามราคาต่อรองกันจบนะครับ นี่ก็คือเล่นพระอยู่ในประเภทของผมนะครับ ผมหยิบกล้องส่องพระถามราคาเขาซื้อได้เราก็ซื้อนะครับไอ้ที่ขายนี่เรามาขายเอา นะครับ ราคาเราเปิดเอานะครับ บวกเอานะครับ นี่คือขี้กุนะครับ เป็นพระกุเก่านะครับ สมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้เป็นพระกุเก่านะครับ พระกุเก่าเนี่ยก็แยกกันที่มีตาหลังกับไม่มีตายางนะครับ ตาอยู่ด้านหลังนี่นะครับ ตาประทับตาอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้ามีตาก็คือกุใหม่ ไม่มีตาก็กุเก่าครับ แยกแค่นั้นเองนะครับ
กูโคตรเบื่อเลยพวกมึงเนี่ยมาได้จับใจเช้าๆนี่นะ
ให้ดูความสวยงามนะครับ นี่ก็คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อันนี้ผมก็ต้องไปใส่เสียงเองนะครับ เพราะว่าถ้าเสียงฟังดูแล้วมันมีเสียงแทรกเข้ามาเนี่ยผมก็ต้องไปใส่เสียงเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ใครชอบ ก็สนใจก็ทักมาหลังไมค์ได้นะครับ สวัสดีครับ